ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์มาซะแล้วสลับเว็บโนเวลนะครับการผจญภัยต่างโลกของรามาริสและวาดาร่าณสถานที่หนึ่งในเมืองเขตใต้ในตอนนั้นฟุโดระได้พูดว่าถึงเวลาแล้วที่ข้าจะได้บรรลุความปรารถนาอันสูงสุดในที่สุดหลังจากได้ฟังเช่นนั้นอีกคนหนึ่งจึงได้พูดว่าครับท่านฟุโดระ ความสุขมันได้ผุดขึ้นบนใบหน้าของฟุโดระฟุโดระก็ได้ระงับในขณะที่มือของเขาก็ได้ยกขึ้นไปที่หน้าของมิเชล ฟุโดระปรารถนาที่จะเอาผลไม้แห่งปัญญาที่อยู่ในตัวของมิเชลออกมา ฟุโดระเขาได้ขโมยที่นั่งของจักรพรรดิอาร์มบายและได้กลายเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดในแผ่นดินแห่งนี้ และตอนนี้เพื่อที่จะได้เรียนรู้ความลับของระบบโมบิอุสที่เขาได้ใฝ่ฝันมานานเขาได้จับตัวของมิเชลมาแล้วระบบโมบิอุสที่เป็นระบบมหัศจรรย์ที่สร้างขึ้นมาโดยจักรพรรดิอาร์มบายนักวิทยาศาสตร์ที่อัจฉริยะที่สุดในประวัติศาสตร์โดยการปฏิบัติบางอย่างที่ไม่ใช่นิวเคลียร์จักรพรรดิแห่งอาร์มบายได้สร้างวัฏจักรพลังงานนิรันดร์ที่ไม่สิ้นสุดความฝันของมนุษยชาติมาได้ตอบโจทย์ทุกปัญหาของพลังงานในตอนนั้นฟุดาระจะได้พูดว่า เอาพ่อของคุณก็ใจดีเกินไปเขากลัวการเสียสละและขัดขวางความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ และด้วยสมองนั้นเขาจะประสบความสำเร็จเมื่อตอนที่เขายังคงเป็นเด็กแต่ว่าเขาก็กลัวผลลัพธ์และละทิ้งความสมบูรณ์แบบของระบบโมบิอุสมันช่างน่าเสียดายฉันรู้สึกผิดหวังในตัวเขามากฟุดาระได้พูดราวกับว่าจะพูดกับตนเองมิเชลไม่ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผู้ช่วยของเธอเลยและเธอเองก็ได้เข้ามาสู่สถานที่ซ่อมบำรุงและจากการต่อสู้ เมื่อมิเชลได้ทำเช่นนั้นคุณลักษณะของสมองของเธอมันก็ได้เปลี่ยนไปเป็นโหมดการป้องกันและมิเชลได้เข้าสู่โหมด sleep ที่เธอไม่สามารถตื่นขึ้นมาเองได้หลังจากนั้น ฟูดาระก็เพียงแค่จะต้องค้นหาระบบโมบิอุสที่ซ่อนอยู่ภายในตัวของมิเชล และก็เป็นไปตามที่ฟูดาระได้วางแผนการเอาไว้จักรพรรดิแห่งอัมบายได้ทำการผ่าตัดดัดแปลงกับคน4คนด้วยตัวของเขาเองไซบอร์ก4ตัวที่มีความสามารถในการต่อสู้สูง Machinery 4ในบรรดา3ใน4คนนั้นมีระบบดาวซึ่งเป็นรูปแบบสุดท้ายของนิวเคลียร์ฟิวชั่นตามชื่อที่บอกเอาไว้พวกมันก็มีดวงดาวดวงเล็กๆที่ติดอยู่ในร่างกายของพวกเขาตอนนี้พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเหลือเชื่อที่สามารถจัดหาพลังงานให้กับทั้งเมืองได้ด้วยตัวเองแต่อย่างไรก็ตามระบบโมบิอุสที่อยู่ในระบบที่แตกต่างกันจากทั้ง3คนมันจะอนุญาตให้บุคคลเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นได้จัดหาพลังงานให้กับโลกทั้งใบ ในอดีตฟุดอระได้ให้การสนับสนุนแก่จักรพรรดิแห่งอาร์มบายด้วยร่างกายและจิตวิญญาณของเขาด้วยความหวังว่าความฝันนี้มันจะได้กลายเป็นจริง แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่มันจะเสร็จสมบูรณ์จักรพรรดิแห่งอัมบายได้ละทิ้งงานวิจัยของเขาไปตลอดกาลฟุดอระไม่สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ หากว่าระบบนี้เสร็จสมบูรณ์ย่อมหมายถึงการสร้างโลกที่มนุษย์ทุกคนสามารถอยู่อย่างมีความสุขได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วฟุดอระก็ไม่สามารถยอมแพ้ได้ ฟุดอระเองก็เคยถามตัวของจักรพรรดิว่า ท่านครับทำไมท่านถึงทำเช่นนี้ แต่สำหรับคำตอบของจักรพรรดิก็ตอบกลับมาว่า มันอันตรายเกินไป สิ่งนี้มันมีพลังที่มากเกินไปสำหรับมนุษยชาติ ความผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวมันก็อาจจะสามารถทำลายล้างจักรวาลได้ ในขณะที่ฟุดอระไม่พอใจกับสิ่งนี้จักรพรรดิอาร์มายก็จะไม่เปลี่ยนความคิดของเขา ฟุดอระไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องแสร้งทำเป็นว่าเห็นด้วยกับจักรพรรดิแต่อย่างไรก็ตามนั่นก็ไม่ได้เกิดขึ้น เขาได้พัฒนาคอมพิวเตอร์ชีวภาพสำหรับไบโอนอยด์ซึ่งมีความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ที่อยู่เหนือคอมพิวเตอร์ควอนตัมและต่อมาฟุดอระจึงได้พูดออกมาว่า ท่านครับความฝันที่เราได้เคยฝันถึงข้าจะทำให้มันสำเร็จเอง ฟุดาระได้พึมพำเช่นนั้นออกมาและเขาเองก็ไปทำงานต่อ เขาได้ตัดสินใจที่จะใช้หกทรราชเพื่อเบี่ยงเบนสายตาของนักวิทยาศาสตร์รุ่นเก่าให้ห่างออกไปจากเขา มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมีอาวุธที่คุณไม่สามารถใช้ได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นการรวบรวมข้อมูลด้วย นอกจากนี้เมื่อระบบโมเมอุสเสร็จสมบูรณ์ ระบบดวงดาวก็จะกลายเป็นอดีตไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่ฟุดาระได้คิด ดังนั้นเขาจึงได้อนุมัติด้วยความปลื้มปิติยินดี และตอนนี้ฟุดาระก็สามารถมีสมาธิกับงานของเขาได้ โดยไม่มีใครเข้ามารบกวน และมือของฟุดาระได้จมลงไปในหน้าอกของมิเชล ที่เชื่อมต่อกับระบบประสาทของเธอ เขากำลังรบกวนองค์ประกอบเลขคณิตที่เชื่อมต่อกับหัวสมองของมิเชล จากนั้นฟุดาระก็จะแตะต้องประตูลับ และสิ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งก็คือแสงแห่งความหวังสำหรับฟุดาระ นั่นคือสิ่งที่ฟุดาระเชื่อเมื่อเขาได้เปิดใช้งานมัน แต่บางทีถ้าเวลามันแตกต่างกันเล็กน้อย สิ่งต่างๆก็จะไม่กลายเป็นแบบที่พวกเขาทำ ถ้าเขาเตรียมตัวมาดีกว่านี้ เขาก็อาจจะทำอะไรสักอย่างก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เลวร้ายที่สุดจึงได้เกิดขึ้นในเวลาที่เลวร้ายที่สุด มันได้เกิดขึ้นในขณะที่ประตูมันได้เปิดออกราวกับว่าปีศาจก็กำลังยิ้มให้กับเขาอยู่ ในตอนนั้นเขาจึงได้พูดว่าหืม มันเกิดขึ้นในทันทีฟุดาระได้ตรวจพบพลังงานที่มีความหนาแน่นอย่างไม่น่าเชื่อ ชนิดที่สัญชาตญาณทำให้เขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง ในเวลาเดียวกันอาเวนซึ่งยืนอยู่ด้านข้างในกรณีฉุกเฉินก็ได้เริ่มเคลื่อนไหว ในตอนนั้นอาเวนได้สร้างกำแพงกั้นขึ้นมาราวกับว่าจะปกป้องแคปซูลที่ฟุดาระและมิเชลอยู่ด้านใน และทันทีหลังจากนั้นหอคอยที่ถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่อยู่ในเมืองเคียใต้ทั้งหมดก็ได้ระเหยหายไป ฟุดาระก็แทบจะไม่รอดจากความตาย และทันใดนั้นใบหน้าของเขาจึงได้ซีดเผือด ด้วยความกลัวที่ผุดขึ้นมาในตัวของเขาฟุดาระจึงได้พูดว่าไม่ระบบโมบิอุสกำลังทำงาน แม้ว่าจะดับลงพลังส่วนเกินก็ยังคงเกินระบบสตาร์ทในตอนนี้ระบบโมบิอุสได้เปิดใช้งานนอกเมือง ซึ่งไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกฟุดาระได้พยายามที่จะหยุดมันอย่างบ้าคลั่ง แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นไปไม่ได้ พลังที่สร้างขึ้นมานั้นแข็งแกร่งเกินไป และมือของเขาเองก็เต็มไปด้วยความพยายามที่จะหยุดหากว่าเขาไม่สามารถควบคุมได้ หลังจากที่ฟุดาระได้รู้ถึงความจริง เขาจึงได้พูดออกมาว่าไม่ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ฟูราระเขาได้ละทิ้งความสงบและได้ใช้ทุกเซลล์ที่อยู่ในร่างกายไบโอนอยเพื่อที่จะพยายามควบคุมพลังนี้ ถึงกระนั้นเขาก็พบว่ามันก็ยากมากที่จะหยุดการไหลเวียนของพลังงาน ในตอนนั้นฟูราระจึงได้พูดออกมาว่าช่วยด้วยอาวิน อาวินจึงได้ตอบว่าแน่นอนครับ ณ ตอนนี้ Ether Ring Barrier ของอาวินได้ช่วยต้านทานพลังงานที่เอ่อล้นออกมาจากร่างกายของมิเชล แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงแค่การชะลอสิ่งที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เท่านั้น ในด้วยเหตุนี้ตัวของฟุดาระจึงได้คิดว่า ฉันเข้าใจแล้วนี่คือระบบโมบิอุสดังนั้น เขาเอาจึงได้เป็นอัจฉริยะจริงๆ มันเซอร์ไพรส์มากสำหรับฟุดาระและอารมณ์ของเขาก็มีความสุขเช่นกัน สัญชาตญาณของฟุดาระที่อยู่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ได้ทำให้เขารู้สึกถึงสิ่งที่ดูไม่เหมาะสมในสถานการณ์ของเขาเอง แต่มันก็ยังคงมีความกลัวอยู่ในตัวของฟุดาระมันสามารถทำลายล้างจักรวาลได้หากว่าเขาได้ทำผิดพลาดคำพูดของอัจฉริยะนั้นเป็นความจริง และคำพูดเหล่านั้นมันก็เป็นจริงทั้งหมด และฟุดาระก็คิดอีกว่า ใช่พลังนี้มันมากเกินไปสำหรับมนุษย์ นี่คือสิ่งที่เขากลัว และตอนนี้ทั้งที่ตนเองก็พบว่าจะมีความเคารพต่อจักรพรรดิแห่งอาบายอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามอัจฉริยะคนนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว ฟุดาระเองก็ตระหนักถึงความเย่อหยิ่งของตนเองแล้ว ฟุดาระเขาได้รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำเช่นกัน เพราะว่าเขาเองก็เปิดประตูสู่ความพังพินาศสู่โลกใบนี้ จีตอฟได้มาถึงที่เกิดเหตุ และเขาเองก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนบนของโครงสร้างซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกีบอวกาศ มันได้ถูกทำลายปลิวหายไป หากไม่ได้รับการสนับสนุนกีบก็คงจะถูกแรงโน้มถ่วงลากลงมาสู่พื้นดิน และได้สร้างความเสียหายให้กับเมืองที่อยู่เบื้องล่าง เนื่องจากระบบป้องกันของเมืองไม่สามารถป้องกันส่วนหลักของมันได้ ดูเหมือนว่าจะไม่มีผู้อยู่อาศัยเสียชีวิตจากส่วนนี้ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ด้านบนได้ถูกทำลาย สถานการณ์ที่อยู่เบื้องหน้าของเขาก็ทำให้เขาได้นึกถึงการสิ้นสุดของสงคราม ในตอนนั้นจิตตอฟจึงได้พูดว่าฟาบาท นายพลจิตตอฟเขาได้ค้นหาสัญญาณของฟูดอระหลังจากนั้นเขาเองก็ได้ตรวจพบสัญญาณของฟูดอระแล้วที่อยู่เหนือเขาขึ้นไปไม่ไกลมาก ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรและจิตตอฟเองจึงได้รู้สึกโล่งใจ แต่อย่างไรก็ตามความมั่นใจของเขานั้นก็อยู่ได้ไม่นาน คิตอฟได้พยายามที่จะมุ่งหน้าไปทางของฟูโดระแต่แล้วเขาก็ได้หยุดนิ่งเซ็นเซอร์ของเขาก็กำลังบอกว่ามันมีพลังงานมหาศาลที่ไม่คุ้นเคยกำลังพุ่งเข้ามาใกล้ มันได้พุ่งตรงมาที่จีตอฟราวกับว่ามันมีเจตจำนงของตัวมันเองความรู้สึกของจีตอฟก็กำลังบอกกับเขาว่าบุคคลนั้นเป็นศัตรูอย่างแน่นอนในตอนนั้นก็ได้มีเสียงหัวเราะขึ้นมาว่าย่าฮ่าข้ามาแล้ว และอีกคนก็พูดว่าฉันก็ด้วย ในตอนนี้จีตอฟได้พบกับพวกเขาแล้วสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลได้เกินจินตนาการของเขาและจีตอฟจึงได้พูดว่า นี่พวกเจ้าเข้ามาถึงที่นี่ได้อย่างไร จีตอฟก็ได้ถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธแต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเวดาร่าจะไม่ได้สังเกตเห็น และเวดาร่าจึงได้ตอบว่าโอ้ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีพลังมากพอเช่นกัน มันไม่มีอะไรเหมือนกับข้าอย่างแน่นอนและข้าก็ไม่รังเกียจที่จะปล่อยเจ้าไปถ้าเจ้าไม่รบกวนข้าดังนั้นเจ้าก็ควรจะออกไปในขณะที่เจ้าสามารถทำได้ เขาได้พูดอย่างเย่อหยิ่งและจีตอก็ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกไม่สบายใจของเขาเอาไว้ได้แม้ว่าเขาจะเป็นไบโอนอยแต่ว่าความทรงจำ และอารมณ์ของฟูดอระคนเก่าก็ยังคงหลงเหลืออยู่และจีตอบจึงได้พูดว่าเข้าใจแล้วดังนั้นพวกคุณก็เป็นเพียงแค่คนโง่เขลาที่ไม่รู้จักที่ของตนเองแต่ไม่แปลกใจเลยที่สมาชิกกลุ่มต่อต้านจะจำหน้าของฉันไม่ได้แต่จะให้ชื่อที่คุณสามารถพาตนเองไปลงนรกได้ข้ามีชื่อว่าจีตอบเจ้าหนูอย่างเจ้าเคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อนอย่างแน่นอนไม่มีใครที่ได้ยินชื่อนั้นแล้วไม่รู้สึกกลัวและจีตอบก็คิดอย่างนั้นและสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ก็คือฟูโรระจะปลอดภัยหรือไม่และมันจะเสียเวลาไปกับการต่อสู้ที่นี่ไม่ได้เขาก็สามารถจัดการกับเจ้าหนูได้ในภายหลัง จีตอบก็ไม่รังเกียจที่จะปล่อยให้ศัตรูเหล่านี้หลบหนีไปได้แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่เรื่องตลกสำหรับเวดาร่าในตอนนั้นเวดาร่าจึงได้พูดว่าโอ้ลามาลิสเธอได้ยินไหม กีตอบเหรอเธอเคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อนหรือไม่ เวดาร่าก็ได้ถามลามาลิสและลามาลิสจึงได้ตอบว่ามันฟังดูคุ้นเคยอันที่จริงตัวข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าใครมีชื่อเสียงอย่างไรในโลกใบนี้ หลังจากที่ลามาลิสได้พูดเช่นนั้นเวดาร่าก็พูดว่าถูกต้องมันไม่มีความหมายอะไรเลยจริงๆกีตอบหรือว่าจะชื่ออะไรก็ตามข้ามีชื่อว่าเวดาร่ามังกรผู้ยิ่งใหญ่และเป็นเพื่อนรักของจอมมารปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ริมารุ เจ้าต้องการที่จะรู้ว่าเจ้าโง่เขลาแค่ไหนและข้าเองก็ไม่รังเกียจที่แสดงความแข็งแกร่งให้เจ้าได้เห็นเช่นกัน ว่าข้าน่าแข็งแกร่งแค่ไหนรู้ไหมย่าฮ่าเวดาร่าก็เห็นว่ากิตตอบไม่ได้ตั้งใจที่จะล่าถอยดังนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะเล่นตลกกับตนเองอยู่เล็กน้อยและกิตตอบเองก็พร้อมที่จะสอนบทเรียนดีๆให้กับเวลาล่าแก่คนโง่เขลาที่อยู่เบื้องหน้าในตอนนั้นกิตตอบจึงได้พูดว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้วเจ้าจะต้องตายหลังจากได้พูดเช่นนั้นจึงได้มีเสียงระเบิดดังขึ้นอากาศมันก็ดูเหมือนว่าจะระเบิดออกมากิตตอบได้อัดอากาศและยิงไปที่เวดาร่าด้วยความเร็วกว่าความเร็วเสียง ระเบิดอัดอากาศหนึ่งในกลไกลับของศิลปะเครื่องจักรกล กระสุนอัดอากาศได้พุ่งตรงไปที่ใบหน้าของเวดาร่า ปกติแล้วสิ่งนี้มันจะส่งผลให้ใบหน้าของเวดาร่าถูกทำลายปลิวหายไป และมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตามเวดาร่าก็ไม่ธรรมดาเลย มันไม่ได้มีความเสียหายอะไรกับเวดาร่า การโจมตีระดับนี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาคันได้เลย และเวดาร่าจึงได้พูดว่า เฮ้เฮ้เจ้าไม่รู้เหรอว่าการโจมตีดังกล่าวมันไร้ประโยชน์เพียงใด ตอนนี้เจ้าก็ควรจะใช้พลังทั้งหมดที่เจ้ามี บางทีมันก็อาจจะเป็นการต่อสู้ที่ดีพอ เวดาร่าเขาก็ได้พูดในขณะที่เขาได้ขยับแขนของเขา เหมือนกำลังจะสั่งสอนลูกศิษย์และส่วนรามาลีก็พูดว่า ทำไมเจ้าไม่ยอมแพ้ล่ะ เจ้าก็อยู่ภายใต้การแจ้งเตือนของเราจริงๆ รามาลีก็มักจะทำตัวแบบนี้กับคนที่เธอรู้ว่าเธอสามารถเอาชนะได้ รามาลิไม่ได้สนใจในความภาคภูมิใจของจีตอบในฐานะนักรบ รามาลิก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้น แต่บุคลิกตามธรรมชาติของรามาลิได้ทำให้จีตอบได้โกรธมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ตัวจีตอบจึงได้พูดว่า เจ้าหนูช่างเย่อหยิ่งเจ้าเรียกตนเองว่าเวดาร่าและรามาลิส ข้าก็จะเชื่อใช่ เจกิวได้พูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนั้นในรายงานของเธอ อาวุธลับบางอย่างที่มิเชลได้ต่อสู้ด้วย น่าเสียดายที่ดูเหมือนว่ามิเชลจะรั้งเอาไว้ และตอนนี้ตัวพวกนายเองก็มีความมั่นใจที่ผิดๆ และเจ้าก็คิดว่าเจ้าสามารถเป็นพระเจ้าได้ในโลกเล็กๆใบนี้ แต่ข้าจะทำให้พระเจ้าได้ลิ้มรสกับความเป็นจริง ในฐานะนักรบและฮีโร่จีตอบได้เห็นเวดาร่าเป็นศัตรูของเขาแล้ว ศัตรูที่เขาไม่ต้องยับยั้งพลังเมื่อต่อสู้ ในตอนนั้นเวดาร่าจึงได้พูดว่าย่าฮ่า เจ้าคิดว่าเจ้าจะชนะข้าได้ไหม มันน่าสนุกจัง พอได้ฟังเวดาร่าพูดเช่นนั้น รามาลีก็พูดว่า ข้าไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้เขาจะเลิกลา ดังนั้นไปจัดการเขาเลยท่านอาจารย์ เวดาร่าได้หัวเราะออกมาและรามาลีก็ได้ฝากทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้กับเวดาร่า รามาลิไม่จำเป็นจะต้องทำในสิ่งใดเมื่อได้รับชัยชนะ และเวดาร่าเองก็ไม่ต้องการกำลังใจใดๆเลย และต่อมาเวดาร่าก็พูดอีกว่า ฮ่าฮ่า นี่มันทำให้ฉันนึกถึงสมัยในตอนที่ฉันได้ฝึกกับไซเกออน เจ้าน่ะก็มีจุดที่ดีเช่นกัน ศิลปะการต่อสู้ของเจ้ามันก็สมเหตุสมผล ไม่ใช่ว่ามันจะใช้ได้ผลกับข้า ขณะที่จีตอบมองดูเวดาร่าและรามาเลด้วยความตกใจ เวดาร่าก็ยังคงสงบนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ และจีตอบจึงได้พูดออกมาว่า เจ้าจะเสียใจกับความอวดดีของตนเองและไปลงนรกซะ ด้วยคำพูดเหล่านั้นเองจีตอบจึงได้พุ่งเข้าไปหาเวดาร่าราวกับว่าเป็นกระสุนปืนที่พุ่งเข้าไปหาเขาด้วยความเร็วที่รวดเร็วเกินกว่าที่จะตามทัน แต่เวดาร่าเองก็ยังคงยืนนิ่งอยู่ที่นั่นด้วยความมั่นใจ จีตอบเขาจะบดขยี้ความอวดดีของเวดาร่า แสงจางๆก็ยังคงอยู่ราวกับว่าเป็นภาพลวงตามันทำให้ความรู้สึกของศัตรูสับสน และเขาก็จะสามารถปิดเซ็นเซอร์ของความร้อนได้ ด้วยการทิ้งพลังงานเอาไว้ในขณะที่เขาได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วกว่าความเร็วเสียง การวัดคลื่นเสียงก็จะไม่มีประโยชน์อะไรในตอนนี้ และด้วยเหตุนี้การโจมตีที่อันตรายถึงตาย ในที่สุดมันก็ได้เกิดขึ้นด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ และจีตอบจึงได้พูดว่าผลกระทบสูงสุด ร่างกายของไบโอนอยก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ตามความต้องการ และก็ยังงอกขึ้นมาใหม่ได้เมื่อมันได้รับความเสียหาย หนึ่งในความสามารถสตาร์ที่มีอยู่ในโลกใบนี้และได้รับการติดตั้งเอาไว้ในตัวของเขา ผู้ชายคนนี้ก็เป็นสุดยอดนักรบอย่างไม่ต้องสงสัย นายพลจิตต่อเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิในเครื่องจักรกลไฟทั้งสี่หมัดของเขาก็ไม่เคยเห็นความพ่ายแพ้ในการสู้รบมาก่อนเลย และตอนนี้เขาก็ได้พุ่งทุกอย่างไปใส่เวอร์ดาร่า พลังงานทั้งหมดได้ถูกบีบอัดลงไปที่หมัดของเขา และผลลัพธ์ล่ะจะเป็นอย่างไร แขนขวาของจิตตอบได้พังทลายเพราะว่าการโจมตีของเขาเอง จิตตอบที่เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดว่านี่มันอะไร จิตตอบก็ไม่ได้เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็อดไม่ได้ที่จะย้ายออกมาจากตัวเวนาร่าด้วยความตกใจ และด้วยเหตุนี้การต่อสู้การเล่นของเวนาร่าจึงได้เริ่มต้นขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า